ครับสวัสดีช่วงเช้าๆนะครับโอ้ ปวดขามากเลยผม เดี๋ยวให้ดูนะโทษทีครับ เดินเตะหินโอ้ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะรถแมคโครครับพร้อมที่จะ ประกอบใส่โซ่ใส่อะไรครับ ตอนนั้นช่างยังไม่ว่างเลย ก็จะไปทำงานก่อนนะครับดูไปแล้วน่าจะออกงานก่อน พาไปชม อีกเหมือนเดิม เมื่อวานทำฝาท้ายเสร็จเรียบร้อยครับเชื่อม เนี่ยเชื่อมเสร็จแล้ว <coughs> เชื่อมข้าง งอเลยเมื่อวาน <coughs> เมื่อวานหักครับ หักหมด ตอนนี้ เอาแบบแน่นปักเลยนะ โอ้ เวลาดันนี่เขา ดัน คือมันไม่ได้ล็อกอยู่อย่างนี้เนาะเวลาดัน เวลารถติดมันอ้าอยู่ดันไปปุ๊บมันหักตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็ดัดใหม่เรียบร้อยแล้ว แน่นปัก จะประมาณนี้ครับ วันนี้น่าจะออกไปวิ่งงานอีกเหมือนเดิมนะครับน่าจะวิ่งได้อยู่นะ เพราะเขาทำทางไว้แล้วครับ โอ้ ดินนี้ ดินทราย <coughs> อุ้ย <coughs> เมื่อวานเช็ครถเสร็จเรียบร้อย ตอนไปเอาเจ้าเฟอร์เฟียมาครับถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวให้ดูผึ้งนะ เนี่ยมันเป็นผึ้งอะไรทำไม มันโหดมากเลยนะอยู่ใต้นี่แหละ <coughs> ตัวเบลอเลยครับ หารังมันไม่เจอ เมื่อคืนกว่าจะมาถึงก็โอ้โห ประมาณ2 ทุ่ม เกือบ2 ทุ่มนะครับ เมื่อคืนจะให้จานชายขี่รถคันนี้แหละกลับ <coughs> น้ำมันหมด แต่มันขี่ได้มั้ง โอ้ยว่าจะซักเสื้อผ้าซะด้วย เจ้าส้วมลาย คันนี้ก็โอ้โห ผ่านหนาวผ่านร้อนมาเยอะครับ อันนี้มันต้นอะไรนี่เหมือนต้นพุทราเลย โอ้ต้นอะไรนะ <coughs> ถึงบ้านอย่างปลอดภัย <coughs> โอ้แต่พื้นอะไรอยู่ดีมากเลยนะ ยังไม่มีรอยขึ้นรถแมคโครเยอะขนาดไหนนะครับ พื้นใหม่ นี่มีรอยตรงนี้นิดหนึ่ง โอ้ ย ยกหัวดูก่อนครับ โอ้ย เอา มีลำโพงฟังด้วยนะ แก้เหงาครับ โหลดเพลงไว้เปิด